สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ฮานอย vip นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับ ออกเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.นะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูสดใสสดใสนะครับ แถมเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ด้วยนะ วันแห่งความรักนะครับ วันแห่งความรักทำไมต้องใช้ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ มี เรื่องตำนานเล่ามาประมาณ ประมาณพันปีแล้วมั้ง พันปี คิดว่าพันปีกับอีก กับอีกสี่สิบปีแหละ เป็นพันสี่สิบปีประมาณนี้ เพราะว่าอาจารย์รู้มาตั้งแต่ ว่าพันปีตั้งนานแล้ว ผ่านมาจนกระทั่งทุกวันนี้อาจารย์ เลยมาสี่สิบปีแล้วก็คงจะเป็นหนึ่งพันกับสี่สิบปีนั่นแหละเป็นตำนานเล่ามาแล้ว นานแล้ว ตำนานตำนานมากเลยจนปวดแขนนะ เอามือตำตำตำนาน จนปวดแขนแถมปวดคอด้วยประมาณนี้ ถ้าตำไม่นานก็จะไม่ปวดตรงไหนเลยประมาณนี้นะครับ แล้ว ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดชนชอบจะจัด ไปก็ได้นะครับอ้าวมาชมกันเลยนะครับไม่ต้องตับนานนะอืมตำธรรมดาธรรมดานะครับประมาณนี้เดี๋ยวมันแหลกโพดนะ <laughs> ตำนานแล้วมันมนมันแหลกโพด <laughs> มันจะไม่อร่อย บางอย่างก็ตำพอขลุกๆขากๆค่อยจะอร่อยนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮานอย วี ไอ พี ครับ แปดเก้าศูนย์ นะครับ เน้นที่ แปด กับ เก้า ศูนย์ คือตัวรองนะครับ แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า บางท่านก็ถามว่าอาจารย์ไม่สบายหรือเปล่า <laughs> เพราะเสียงมันจะมันค่อนข้างจะมีอุปสรรคในด้านเสียงนะ เพราะว่า อาจารย์ก็จะเตรียมตัวอยู่ เตรียมตัวเก็บเสียงไว้ขาย ในอีกไม่กี่ เดือนข้างหน้าคงจะมี การ อะไรสักอย่างขายเสียง แต่ไม่ขายสิทธิ์นะ ขายขายสิทธิ์ไม่ได้ แต่จะขายเสียง เพราะว่า ร้องเพลงเพราะ <laughs> เออจดไปแล้วครับครบแล้วยังนี่ครบสามนาทียังครบแล้วสามนาทีแล้วก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับอย่าลืมมอบความรักให้กันนะครับวันนี้นะวันอังคารวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์มอบความรักแบบไหนก็ได้ มีลูกมีหลานก็โอบกอดเขา แสดงความรักแล้วก็ หอมหอมเขามันก็จะมีความอบอุ่นนะ ในครอบครัว รักกันบางคนก็เขินนะไม่เคยทำความจริงมันเป็นการ สร้างสร้างภูมิต้านทาน ให้แข็งแกร่งขึ้นก็คือครอบครัวรักกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้ อืมแตกกระจายไป บางบางคนก็ เสียคนเพราะขาดความอบอุ่นอะไรเงี้ยเสียอนาคตอะไรหลายๆอย่างประกอบกันประมาณนี้นะครับการกอดอันโอบกอดโอบไหล่กันอย่างเงี้ย ก็จะทำให้มีความสุขเป็นแบบหนึ่งนะครับวันนี้อย่าลืมทำกันนะครับหรือจะทำกันมากกว่านั้นก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ